น้องมะลิโชว์ความเท่จากการซื้อเสื้อผ้ามือสองตัวละ 10 บาทมาใส่ต้องบอกเลยว่าสวยน่ารักและเท่มาก แม้กาลเวลาจะหมุนผ่านไปนานแค่ไหน แต่ชื่อของพระเอกในดวงใจตลอดกาลอย่างปอ ทฤษฎี สหวงษ์นั้นก็ยังส่องสว่างอยู่ในความทรงจำของแฟนคลับเสมอ และความรักเหล่านั้นก็ได้ถูกส่งต่อมายังทายาทเพียงคนเดียวอย่างน้องมะลิ พาขวัญ สหวงษ์ที่ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความเก่งและความน่ารักให้พี่จ๋าได้หลงรักไม่หยุด เผลอแป๊บเดียวน้องมะลินั้นก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ ในวัย 13 ปี และต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเด็กที่มีของจริงๆ โดยเฉพาะความสามารถด้านการเต้น ที่ลายคมชัดแข็งแรงและมี inner ระดับมืออาชีพ จนหลายคนนั้นต้องยกนิ้วให้กับพรสวรรค์และความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม ล่าสุดน้องมะลินั้นก็ได้สร้างรอยยิ้มและความเอ็นดูให้กับแฟนคลับทั่วโซเชียลอีกครั้ง เมื่อแม่โบว์ แวนด้านั้นได้ออกมาแชร์เรื่องราวความภูมิใจเล็กๆของลูกสาว ที่พิสูจน์คำว่าคนจะเท่ใส่อะไรก็เท่ได้อย่างดี โดยแม่โบนั้นมาพร้อมแคปชั่นสุดฮาว่า ลูกสาวได้ไปซื้อเสื้อมือสองมาในราคาสบายกระเป๋า แต่ความภูมิใจนั้นทะลุเพดาน ซื้อเสื้อมือสองมาได้ 10 บาท แต่คุยโม้ไปทั่วทั้งซอย แต่ก็เท่ดีนะลิ ภาพที่ปรากฏคือน้องมะลิในลุค street fashion สวมใส่เสื้อลายสก๊อตสีเขียว oversize ที่ดูเท่และ cool มาก เมื่อนำมา match กับสไตล์และการโพสท่าของน้องแล้ว บอกได้เลยค่ะว่าดูแพงเกินราคา 10 บาทไปไกลลิบ เรียกได้ว่าใส่อะไรแล้วก็ดูอินเตอร์สุดๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ